สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชม เจดีย์ชเวดากองนะครับ ใจกลางเมืองย่างกุ้ง นี่คือบริเวณรอบๆเจดีย์นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกครับ ฝนตกโปรยปลาย นะครับ เราก็ มาทำบุญนะครับไหว้พระ9วัดนะครับทริปสั้นๆช่วงวันหยุดเข้าพรรษา ที่นี่ ประเทศเมียนมานะฮะ ฝนกำลังตกไปปล่อยนะฮะตอนนี้ก็มี พุทธศาสนิกชนนะฮะทั้งไทยพม่า ชาวฝรั่งนะครับ พากันมาชมความสวยงามของเจดีย์ชเวดากองนะครับ ซึ่งองค์เจดีย์เนี้ยทำด้วยทองแท้ๆ 100% นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเห็นเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็แต่ก็สวยนะสวยๆ แล้วว่าสวยจริงๆเราก็ทำบุญไปเยอะเหมือนกันนะครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าเปิดไฟวันเกิดตัวเองนะครับกระดิ่งอยู่ในมือนี่คือกระดิ่งกับดอกไม้ที่จะไปห้อยใส่พระนะครับ เราเขียนไปแล้ว ตอนนี้คือ ชาวไทยนะฮะ ชาวไทยพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญที่พระธาตุเจดีย์ชเวดากอง ส่วนนี้ก็ ชมความงามของพระธาตุไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพยายามทำให้ภาพกว้างๆก่อนอัพฟับนี่ ตอนนี้ก็สวยครับ สีเหลืองทองอลามนะครับนี่คือทองคำแท้ๆ ของพระธาตุเจดีย์ชเวดากองนะครับ แปลน กันไป คนมาร่วมทำบุญเยอะมากนะครับ เพียบเลย เต็มข้อ พบกับหม่อมเป้ยนะครับหม่อมเป้ยขยับแดกวันนี้นะครับมาทริป พม่าเมียนมาย่างกุ้ง ไหว้พระเก้าวัดวันเข้าพรรษา ก็ทำคลิปวิดีโอไว้นะครับ พอได้เก็บไว้ดูยามแก่เฒ่า อาศัยเขาฝากไว้เอานะฮะ นี่ก็ทางที่ขึ้นไปกุฏิหลวงพ่อนะครับ ดูไปเรื่อยๆสาวๆเขาก็มาทำบุญกันนะครับ สาวๆมาก็มาทำบุญกัน นี่เลย หนุ่มสาวชาวพม่า ขยันครับ ยอมรับว่าประเทศพม่าเป็นประเทศที่รักใน พระพุทธศาสนามากนะครับ เคร่งมาก เขาช่วยกันคนละไม้คนละมือเด็กวัยรุ่น ที่เมืองไทย ยกล้อมอไซค์ครับ เป็นสายแว้น แต่เด็กวัยรุ่นพม่านะครับเข้าวัดเข้าวา ช่วยกันทำความสะอาดวัดครับเนี่ย ดูครับดูเขาใส่หมวก งอบหมวกงอบ ใส่หมวกงอบ ทาแป้ง นักคณาอะไรนะทาคณาอะไรสักอย่าง ขยันมากเลย นี่คือพระธาตุ เจดีย์ฮะเจดีย์ไม่ใช่พระธาตุเจดีย์ชเวดากองนะครับ หลายๆท่านก็เคยเจอแต่ในหนัง อันนี้ก็เป็นคลิปที่ทำมานะครับ ตามมาตั้งแต่ตอนที่เราไปอยุธยาเมื่อกี้นะครับ ที่ไปวัดพระศรีสันเพชรนะครับ คลิปแรกที่วัดพระศรีสันเพชร ว่ามีอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็ได้มาเห็นแล้วนะครับ ที่พระธาตุ เจดีย์ชเวดากองไม่ใช่พระธาตุ ทอง 100% คึบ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  ความงาม ความอลามของสีเหลืองนะครับ ลายแกะสลักลายฉลุไม้ ถ้าเป็นทางภาคเหนือเขาก็เรียกว่ากาแล แต่อยู่พม่าเรียกลายฉลุเนาะเหมือนไทยแหละ ลายฉลุเป็นรูปนู่นนี่นั่นเลย งามแต่งามว่า ว้า สุดๆ พรุ่งนี้เราก็จะไปอีก4วัดนะครับแล้วก็ไปเที่ยวตลาดสก๊อต หลวงพ่อทันใจพรุ่งนี้นะครับเนาะ วันนี้ก็ นะครับ อลังการงานสร้าง ทองคำแท้ ปลายยอดก็ทองคำโคนเจดีย์ขึ้นไปนี่ก็ทองคำ 100% ทั้งหมดเลยครับ เหลืองอร่าม นี่ก็พุทธศาสนิกชนครับช่วยกันทำบุญ มานะครับ พากันมาไหว้ องค์พระเจดีย์ นี่เขาก็ดอกไม้มาให้เราสั่งดอกไม้ไว้เขาดอกไม้มาให้ไหว้ องค์พระนะครับ เดี๋ยวเราจะจบวิดีโอลงแค่นี้กันนะครับให้ดูรอบๆบรรยากาศดีๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะจบลงก่อน เดี๋ยวเราจะ ให้ดูต่อได้นะครับ